สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นประสบการณ์ที่อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึง แต่ก็มีคนเจอเยอะมาก คือความรู้สึกเหมือนถูกตรึง หรือว่าโดนกดทับตอนนอนนะครับ ขยับตัวก็ไม่ได้ จะร้องก็ไม่มีเสียงออกมา เรื่องพวกนี้เนี่ยเราเอามาจากเว็บ your ghost stories dot com นะครับ เป็นเว็บที่คนเข้าไปเล่าประสบการณ์ส่วนตัวกัน
ค่ะ เป็นแหล่งรวมเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องหลักๆ ที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยก็มาจากผู้ชายชื่อ crazgirl ครับ เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียปี สองพันเจ็ด นู่นเลย แล้วก็มีคอมเมนต์จากคนอื่นๆ อีกเยอะเลยที่เข้ามาแชร์เรื่องคล้ายๆกันอ่าเราก็จะมาดูกันว่าเรื่องเหล่านี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้
อืม ใช่ค่ะ เป็นประสบการณ์ที่จริง ๆ มีรายงานเยอะมากนะคะ ทั่วโลกเลย แล้วลักษณะร่วมๆกันก็คือ มันจะรู้สึกจริงมากๆค่ะ กดดันแล้วก็เอ่อน่ากลัวมากสำหรับคนที่เจอเอง
เอาละครับ งั้นมาลองดูเรื่องของ crazgirl กันก่อนเลย เขาเล่าว่ามันเหมือนฝันนะ แต่ก็จริงมากๆมากๆเลย รู้สึกเหมือนตัวเองลอยอยู่เหนือร่าง แล้วก็เอ่อโดนกดข้อมือข้อเท้าไว้ มีน้ำหนักทับจนขยับไม่ได้เลยครับ พยายามจะร้องตะโกนก็ไม่มีเสียงออกมา
โห ฟังดูแย่มากเลยนะคะ
ครับ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็หายใจหอบเลย แล้วที่แปลกมากๆคือ แมวที่บ้านเขาอะครับ ปกติชอบมานอนด้วย คืนนั้นไม่ยอมเข้าห้องนอนเลย
อ๋ออันนี้น่าสนใจนะคะ เรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ย
ครับ ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ นะครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ พอเราไปไล่อ่านคอมเมนต์อื่น ๆ ดูเนี่ยนะคะ จะเจอคนเล่าประสบการณ์แบบว่าคล้ายกันมากๆเลย รูปแบบที่เจอบ่อยๆ เลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง รู้สึกตัวนะ แต่ขยับไม่ได้ สอง คือรู้สึกเหมือนมีอะไรกดทับตัวอยู่
ครับครับ
สาม คือรู้สึกเหมือนมีใครหรือบางสิ่งอยู่ในห้องด้วย อาจจะเป็นเงา เป็นร่างคน หรือแค่รู้สึกว่ามีน้ำหนักกดอยู่เฉยๆ
อือฮึ
และแน่นอนค่ะ คือความรู้สึกกลัว กลัวมากๆ บางทีก็มีเรื่องเสียงเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ เช่น ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงคนหัวเราะ หรือบางทีก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมา
โอ้โห ฟังดูหลากหลาย แต่ก็มีแกนคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้พอดูตัวอย่างอื่นประกอบมันยิ่งเอ่อน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ อย่างมีเคสหนึ่งคุณเจมี่พูริชเล่าว่าเห็นเงาดำๆหรือเหมือนหมอกในห้อง แล้วได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเลยว่า ใช่ ฉันอยู่นี่
โอ้โหชัดเจนมากเลยนะคะนั่น
ครับ แล้วก็โดนกดทับทำอะไรไม่ได้เลย ที่หนักกว่านั้นคือเพื่อนร่วมห้องเขาเนี่ย ตื่นมาตอนเช้าเจอรอยขีดข่วน ทั้งๆที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
เอ๊ะ อันนี้แปลกมาก
ใช่ครับ สุดท้ายเขาต้องแก้ด้วยการสวดมนต์แล้วก็วางกระเทียมไว้ ถึงจะสงบลง
อืม ความเชื่อเข้ามาเกี่ยวแล้วนะคะ
ครับรีเคสหนึ่งคุณซีมอควิน อันนี้เจอตอนอยู่ในห้องขังเลยครับ รู้สึกถึงลมเย็นๆ แล้วก็โดนกดทับเป็นประจำเลย
ในห้องขังนี่บรรยากาศคงยิ่งน่ากลัวนะคะ
น่าจะอย่างนั้นครับ จนเขาต้องใช้วิธีสวดภาวนาถึงอัครทูตสวรรค์มิคาเอล ถึงจะหลุดออกมาได้ โหแต่ละเรื่องนี้แบบไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ค่ะ พอมีเรื่องเล่าเยอะๆ แบบนี้มันก็ต้องมีความพยายามหาคำอธิบายกันใช่ไหมคะ ในกลุ่มคอมเมนต์เนี่ยก็มีพูดถึงเรื่องภาวะผีอำหรือที่เรียกว่า sleep paralysis กันเยอะเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ ที่ทางการแพทย์อธิบายได้
ใช่ค่ะ คือทางการแพทย์จะอธิบายว่ามันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นช่วงที่เรากำลังจะหลับ หรือกำลังจะตื่นที่สมองเราตื่นแล้ว แต่ว่าร่างกายกล้ามเนื้อต่างๆ มันยังเป็นอัมพาตชั่วคราวอยู่ก็เลยขยับไม่ได้
อืม เข้าใจได้ครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน อย่างคุณ ดับเบิลยู ที เอฟ What's That เนี่ยเขาก็ถามว่า เอ๊ะ ทำไมประสบการณ์ส่วนใหญ่มันต้องน่ากลัว ต้องเป็นเรื่องร้ายๆด้วยล่ะ ทำไมไม่มีใครเจอภาพหลอนเป็นนางฟ้าสวยๆ หรือเจอเรื่องดีๆ บ้างเวลาเป็น sleep paralysis อันนี้ก็น่าคิดนะคะ
เออ จริงด้วยครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลย
บางทีก็ไปถึงปีศาจเลยค่ะ อย่างที่คุณทิลิสพูดถึง Incubus นะคะ ที่ตามตำนานฝรั่งเขาเป็นปีศาจที่มาหลับนอนกับผู้หญิงตอนหลับ
โห ไปถึงขั้นนั้นเลย
ค่ะ หรืออย่างความเห็นของคุณมุสลิมมารยัมก็เสนอว่าเป็นยิน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตอีกมิติหนึ่งตามความเชื่ออิสลาม ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าเราแค่นำเสนอข้อมูลจากคอมเมนต์จากแหล่งข้อมูล ไม่ได้จะตัดสินว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะ
ครับครับ แค่สะท้อนว่ามีมุมมองแบบไหนบ้าง แต่ผมว่าที่น่าสนใจมากๆ คือ ไม่ว่าคนจะเชื่อคำอธิบายแบบไหนเนี่ย ความรู้สึกร่วมกันคือมันน่ากลัว แล้วก็อยากจะหลุดพ้นจากตรงนั้นให้ได้
ใช่เลยค่ะ
มันก็เลยทำให้เราเห็นวิธีรับมือที่หลากหลายมากๆเลยครับ ตั้งแต่การใช้ความเชื่อทางศาสนา อย่างการสวดมนต์ที่คุณซีมาโลกวิน หรือ Zack สองพันสิบสอง Brooklyn เขาทำกัน
อืม
ไปจนถึงการพยายามต่อต้านสู้กลับ อย่างคุณโมหรือเมโลส ห้าสิบห้า ที่พยายามจะตะโกนหรือขยับตัวสู้
ค่ะ บางคนก็พยายามหาวิธีปฏิบัติง่าย ๆนะคะ อย่างที่คุณพิวพิวแนะนำว่าลองนอนตะแคงดูซิอาจจะไม่เป็น
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
หรือคุณ Black Raven ที่บอกว่าให้ใช้เกลือโรยรอบเตียงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไป
ครับผม แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจที่คุณพูดถึงตอนต้น คือเรื่องปฏิกิริยาของสัตว์เลี้ยง
อ๋อ ใช่ค่ะ อย่างแมวของคุณเครสเกิลที่ไม่ยอมเข้าห้องนอน
ครับ หรือที่คุณทิลิสก็ชี้ประเด็นนี้เหมือนกัน ว่าสัตว์มักจะไวกว่าคนนะ กับเรื่องผิดปกติอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรายละเอียดที่เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องเล่าทำนองนี้ มันก็ยิ่งเสริมความรู้สึกลึกลับเข้าไปอีก
สรุปแล้วนะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย มันก็เห็นภาพชัดเจนของประสบการณ์ที่เอ่อน่าหวาดหวั่นมากๆ คือรู้สึกตัวแต่ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็มักจะรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว มีบางอย่างอยู่ด้วย
ค่ะ
ส่วนคำอธิบายก็มีหลากหลายมาก ตั้งแต่เรื่องทางกายภาพอย่างผีอำหรือ sleep paralysis ไปจนถึงการตีความในเชิงจิตวิญญาณ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติไปเลย
ใช่ค่ะ เรื่องราวเหล่านี้มันสะท้อนประสบการณ์ที่มันลึกซึ้งแล้วก็เปราะบางมาก ๆ ของมนุษย์เรานะคะ คือความพยายามที่จะทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้เนี่ยผ่านกรอบความคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ความเชื่อส่วนตัวหรือตำนานพื้นบ้าน มันก็เป็นธรรมชาติของคนเรานะคะ เวลาเจออะไรที่มันอธิบายได้ไม่ชัดเจน
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้สภาวะก้ำกึ่งกึ่งๆระหว่างหลับกับตื่นเนี่ยแหละค่ะ ที่มันเปิดช่องให้เกิดการตีความที่หลากหลายมากๆเลย
ครับผม สุดท้ายนี้ก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า จากความคล้ายคลึงกันที่น่าประหลาดของเรื่องเล่าพวกนี้ที่มาจากทั่วโลกเลยเนี่ย ไม่ว่าคำอธิบายจริง ๆ มันจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาวะผีอำจริง ๆ การคุกคามทางวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ ประสบการณ์ร่วมที่มันน่ากลัวแบบนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างจิตใจ ร่างกาย แล้วก็การรับรู้ความจริงของเรา
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราเปราะบางที่สุด อย่างตอนนอนหลับเนี่ย มันคืออะไรกันแน่